สวัสดีครับ วันนี้จะ พามาทำไฟครับพี่น้อง ทำไฟแยกปลั๊กออกไปข้างนอกบ้าน เราก็ต้องต่อ ทำไฟนี่คือ ถ้าคนไม่เป็นผมไม่แนะนำนะครับเด้อถ้าคนไม่เป็นก็ คือว่าเขาทำเป็นแล้วก็ เป็นแนวทางครับพี่น้อง ถ้าใครทำไม่เป็นก็อย่านะครับเพราะว่ามัน ที่ปอกสาย โอ้ เหนียวอ่ะพี่น้อง เหนียวจริงๆ นิดอืม สายมันแข็งครับพี่น้องโอ้ปอกยาก โอเค ทีนี้เราก็มา ใส่ท่อครับ ตอนนี้เราจะใส่ท่อ ประมาณนี้ ท่อนิดนึงครับเพื่อ จะได้มองไม่เห็นสาย คนทำไม่เป็นก็อย่าทำนะครับ ทีนี้ผมจะสับเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ปึ๊บ ลงแล้วเอาตัวนี้มาใส่นะครับเนี่ย ตัวนี้ไหนละน็อตเนี่ย น็อตไปไหนหมดแล้ว นี้ ตัวนี้แย่ใส่นี้ปึ๊บ ตัวบนก็แย่ลงมานะครับอันนี้มีไฟนะครับนี่ แต่ว่าผมสับ ไฟลงมาแล้วครับ อืม ทำไฟก็ใจเย็นนะครับอย่าใจร้อนนะครับ โอ้ สาย ยาวเกิน สาย ยาวเกินพี่น้อง ออกนิดนึง ยาวเกินยาวเกิน ยาวไหม ไม่น่าจะยาว ไม่น่าจะยาว ไฟถลอกไม่ได้ คลิปนี้น่าจะยาวไปหน่อยนะครับ ไม่ได้ยาว เอาก่อน แยกปลั๊กพ่วงนะครับ พ่วงออกไปนอกบ้าน ครับ นี้ไป สายไฟปอกยาวๆไปเลยครับเพื่อจะได้พัน ต่อไฟต้องต่อผ่านระบบเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์อยู่ข้างบน ตัวตัดอยู่ข้างบนนะครับ เราจะพ่วงกัน ทำเองเลยครับไฟ ถ้าเราทำเป็น ถ้าคนไหนไม่เป็นก็อย่าทำนะครับ ไฟ ไฟสองเส้น เส้นนี้กับไฟ เราจะพ่วงเอาเส้นนี้ พ่วง ปอกสายนะครับ วิธีปอกสายก็ ความเช็คไฟผมหายไปไหน ไขควงเช็คไฟไม่เจอนะครับ อยู่กระเป๋านี้หรือเปล่า นี่ครับเราต้องมีไขควงเช็คนะครับเนี่ย ทำไฟ เราปอกสายปึ๊บ ปอกสายออกเราต้องเช็คก่อนนะครับว่ามีไฟหรือเปล่า ไม่มีนะครับ ดูแล้วไม่มีนะครับ เราผ่าเทปพันก็ได้นะครับถ้าใครมีสาย ท่อหดก็ใส่ท่อหดก็ได้นะครับ นี่ครับ พันต้องพันให้แน่นๆนะครับ ต้องแน่นๆนะครับ ตอนนี้ก็พ่วงเสร็จแล้วนะครับ กำลังพัน สายไฟนะครับ พันแน่นๆนะครับสายไฟเนี่ย <coughs> คือเขา ทำบ้าน เขาไม่ทำปลั๊กไฟ ให้ข้างนอกบ้านนะครับไม่รู้เขาทำแบบไหน ไม่รู้เขา ออกแบบยังไงผมก็งงเหมือนกัน ผมก็ต้องมาทำเองครับพี่น้องอันนี้ไม่ได้บ่นนะครับพูดให้ฟัง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย ก็ดึงออกนะครับ อืม ดึงออกเลยครับ อืม สั่นไป สั่นกระปอกใหม่นะครับ เราใช้คัตเตอร์นะครับถ้ามีครีมก็ดีนะครับ ครีมปอกมันจะได้ไวนะครับ เรา ทำแค่บ้านตัวเองนะ บ้านคนอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับ คนอื่นก็ทำเหมือนกันถ้ากระจ้าง นี่ครับประมาณนี้ครับ <coughs> นี่เวลาเราพ่วงไฟ ดูเลยครับว่าสาย L สาย N สาย L นี่คือ มีไฟนะครับ สาย L สาย L คือ สายลายนะครับ สายที่มีไฟนะครับ สายนี้ สาย นิวตันนะครับ สายนิวตันนี่เป็น N นะครับ ปึ๊บเสียบเข้าไป แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งครับ อันนี้ก็ไฟเหมือนกันนะครับเนี่ย อ๋ออยู่ข้างในดีแล้ว เสียบลงลึกๆนะครับ เดี๋ยวก็ดึงดูว่ามันอยู่หรือเปล่าครับ สายนี้จึงสั้น อืมอยู่แล้วครับเนี่ย โอ้สาย เราต้องเก็บสายดีๆนะครับ ต้องเก็บสายดีๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาเข้า เบ้ามันนะครับ ดันเข้าไป โอ้ไม่ใช่มันหักเลย ต้องดันดีๆนะครับ นี่เดี๋ยวเอาปาเทปพันธนิด ทางที่ดีต้องใช้ท่อหดนะครับ ถ้ามีท่อหดใส่นี่ก็ จะดีนะครับท่อหด ค่อนข้างจะเก็บสายยากหน่อยนะครับเพราะว่ามัน มันแข็งนะครับ สายก็จะแข็งนะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าสายหลุดหรือเปล่า สายแข็งเกิน ครับตอนนี้ก็ต่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็เสียบเหมือนเดิมครับเนี่ย ต่อออกไปข้างนอกครับข้างนอกมันจะมีปลั๊กไฟอยู่เห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่าครับนี่นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ